ครับ ก็ เสร็จหมดแล้วครับ ตอนนี้ติดครบสูบวิ่งดีไปเทมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ ไป เสียบ ดู error ดูอะไรมาหมดแล้วแล้วก็ จัดการลบเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันครับเป็น ตัวนี้เป็น GUS X10 RZ นะครับ ก็เป็นสังเคราะห์ 100% นะฮะนี่ ดูเอา นี่ครับ ก็จะเป็นเบอร์ 10W50 นะครับ เดี๋ยว อันนี้ 3.5 ลิตรนะฮะผมเปลี่ยนกรอง ไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาใส่ดูกันครับ เดี๋ยวเราต้องล้างข้างล่างนี่ด้วย นะฮะพอดีเปลี่ยนกรองน้ำมันหยดไปเดี๋ยวใส่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยมา ล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบชุดสีกลับเข้าไป เดี๋ยวนะครับดึกหน่อยวันนี้ ก็จะ สำเร็จ โอ้ หัวเทียนเปลี่ยนหมดนะครับ หัวฉีดหัวเทียนหัวฉีดก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดินนี้เดินดีเลย 3.5 ลิตร คนที่เคยใช้เนี่ยเขาก็จะมาซื้อซ้ำนะฮะกัดตัวเนี้ย มันก็ต้องลองครับผมบอกเลย ก็ราคา แพงหน่อย ไม่แพงมากนะจริงๆแล้วก็ไม่ได้แพงถึงกับ ตัวแบบโอ้ ที่ยี่ห้อดังๆเขานะแต่ผมว่าคุณภาพไม่ทิ้งกันเลย ไม่ทิ้งเลยแหละ แต่ก็ จะว่าแพงก็ไม่แพงนะ ว่าถูกก็ไม่ถูกอะผมว่ากลางๆอะแต่เกรดน้ำมันนี่มันแบบ คือไม่รู้สิผมก็ ใช้ผมเองด้วย แล้วก็ มีลูกค้าหลายคน ก็ ติดใจไปนะฮะ ติดใจกันไป ฮาร์เลย์ผมก็มีนะสำหรับฮาร์เลย์ตัวนี้ ตัวนี้ นี่เป็นทริคนะเวลาเทน้ำมันเครื่องเนี่ยให้เท นี่ครับดูนะ เนี่ยเห็นไหมให้เทด้านแบนนี้ เพราะถ้าเทอย่างเงี้ยมันจะกระชอก นี่เป็นทริคเวลาเทใครอยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองก็ นี่ให้เทด้านแบนๆนี้นะ มันจะไม่กระชอก พวกน้ำมันเบนซินอะไรเหมือนกัน แต่ขวดเล็กไม่ค่อยกระชอกหรอกแต่ถ้าเป็นแกลลอนใหญ่ๆอ่ะเทอย่างเงี้ยมันจะกระชอกออก ไอ้เทอย่างเงี้ยนะเทอย่างเงี้ย เทด้านเนี้ย นี่มันกระชอกแต่ถ้าด้านแบนเงี้ยจะไม่กระชอกไปลองดูฮะ คือผมใส่ไปที่กองแล้วนะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ นี่ ห่วงแล้ว เห็นไหม โอเคแล้วฮะ ดี ที่ผมก็ ใส่ไปในกองแล้ว ที่ตอนที่แรกนะ นี่ก็ นี่พอดีไปส่องผ่านแสงจะได้รู้ปริมาณนะฮะ ก็เรียบร้อยครับ นี่ complete ส่วน